สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทาน afternoon tea ที่โรงแรมอนันตราเชียงใหม่รีสอร์ทค่ะ ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามช่อง Thaniyui Channel ด้วยนะคะ เข้ามาก็จะเจอกับล็อบบี้เลยนะคะ ซึ่งล็อบบี้ของโรงแรมนี้สวยมากเลยค่ะ เมื่อก่อนที่นี่ก็จะเป็นสถานกงศุลอังกฤษประจำจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นพยอมนะคะ ซึ่งมีอายุนานถึง 200 ปีเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของสปานะคะ อันนี้ก็จะเป็น welcome drink ของสปานะคะ ซึ่งก็จะเป็นน้ำตะไคร้ ซึ่งแบบว่าหอมสดชื่นมากเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำของโรงแรมนะคะ โรงแรมจะอยู่ติดกับริมน้ำปิงเลยนะคะ ด้านโน้นก็จะเป็นสะพานเหล็กหรือว่าขัวเหล็กนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทาน afternoon tea ที่นี่กันนะคะ ตรงนี้จะเป็นโซน indoor นะคะ ซึ่งก็เป็นบาร์นะคะ แต่ว่าช่วงบ่ายๆเราสามารถมาทาน afternoon tea ที่นี่ได้ค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้น 2 กันนะคะ ชั้น 2 นี่ก็จะเป็นส่วนของห้องอาหารหรือรีสอร์ทนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนด้านในของห้องอาหารนะคะ คอนเซปต์ของที่นี่ก็คือ Top Secret หรือว่าสายลับอังกฤษอะไรประมาณนั้นนะคะ ชั้น2นี่ก็จะมีสกายวอล์กให้เดินเล่นแบบนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาชิม afternoon tea ของเราดีกว่านะคะ อันนี้จะเป็นเซตขนมสำหรับ2คนนะคะ ซึ่งแบบว่าหน้าตาน่าทานมากเลย คือสโคนอร่อยมาก
อะไรนะคะน้องยุ้ยเมื่อกี้
ชาคาโมไมล์ค่ะ
อ๋อคาโมไมล์โอ้โหแบบน่าทานมากเลยนะคะ อืมหอมมากเลยขนาด
อันนี้จะเป็นไอศครีมมะพร้าวนะคะ เขาบอกว่าทำวันต่อวันแบบเนื้อนุ่มอร่อยมากเลย บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ